อย่างนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณเป๊ปซี่นะครับเพราะว่า ครับ คือขอบคุณเป๊ปซี่มากเพราะว่าผมเองก็เป็นแฟนแมนยูครับเป็นแฟนแมนยูตั้งแต่เด็กแล้วได้มีโอกาสไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ไปเจอนักเตะได้ไปทำงานกับทุกคนเนเธนกับก้าวก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วก็จะจดจำไปตลอดชีวิตครับผมครับผม
เนเตอร์ล่ะคะ
ครับก็เป๊ปซี่เป็นยี่ห้อที่ผมรู้จักตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วได้มาทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ก็ ผมก็ตื่นเต้นด้วยครับ
ตอนที่รู้ว่าเราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์แคมเปญที่ฮอตฮิตขนาดเนี้ยตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
คือแม่ผมก็มาบอกครับ ผมก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอนแรก in denial ก่อนไม่จริง
ไม่ใช่เลย
มันไม่จริงแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
ไม่จริง พอได้รู้ว่า ผมก็ประทับใจครับ ที่ได้ทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อ๋อ คือตอนแรกอยู่ในความรู้สึกแบบไม่เชื่อ มันไม่จริง สักพักหนึ่งปุ๊บรู้สึกประทับใจขึ้นมาทันทีเลย คราวนี้อยากจะให้เล่าให้ฟังถึง behind the scene สักนิดนึงนะคะว่า มีโอกาสได้ไปเจอนักบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยได้แต่เฝ้าดูอยู่หน้าจอบางคนทั้งชีวิตยังไม่มีโอกาสได้ไปเหยียบแบบนั้นเลย เนเธนไปถึงเป็นยังไงบ้างความรู้สึก behind the scene ทุกอย่างเวลาที่เราได้ไปเหยียบที่นั่นจริง ๆ ค่ะ
ก็ผมรู้สึกตื่น